สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Collective Reading นะคะ หรือว่าเป็นการแบบ อ่านไพ่ที่มันเป็น energy ตอนนี้มาอัปเดต energy กันอะไรเงี้ยไม่ใช่ pick a card นะคะ มาดูซิว่าวันนี้ คือ message หรือว่าสิ่งที่ไพ่ออกมาอะไรเงี้ยประมาณว่าแบบเออไพ่อยาก อยากจะอัปเดตดวงหรือว่าพูดเรื่องอะไรเล่าเรื่องอะไรนะให้คนที่กำลังคลิกเข้ามาฟังอะแบบได้รับรู้อะไรเงี้ยอย่าอย่าลืมนะว่าแบบเค้กเค้กก็ไม่แน่ใจเนาะช่องช่องเค้กก็มีคนตามประมาณนึงเยอะประมาณนึง แต่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะคลิกเข้ามาฟังอะไรเงี้ยก็คนที่เข้ามาฟังมันอาจจะมี message หรือว่ามีข้อความบางอย่างที่เป็นเรื่องของคุณ คือตามหน้าไพ่นะ คือ บางเรื่องอะบางเรื่องอะค่ะ มัน มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่า สิ่งที่คุณอยากได้อะไอการแบบ ย้ายหรือว่าเปลี่ยน โดยเฉพาะในเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือว่าเรื่องของงานนะคะ คือ อยากย้ายมากเลยอยากเปลี่ยนมากเลยอยากให้มันเกิดขึ้นแล้วนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือไพ่กำลังบอกว่าการที่คุณจะวิ่งหนีไอสิ่งที่คุณรู้สึกตอนเนี้ย แล้วย้ายไปทำงานที่อื่นย้ายไปอยู่ที่อื่นน่ะ มันไม่ได้หมายความว่าคุณย้ายไปแล้วคุณจะไม่เจออุปสรรคเดิมไม่เจอความรู้สึกแบบเดิมหรือไม่เจอคนลักษณะแบบเดิมๆลองลองปลด ปลดบล็อกตัวเอง จากสิ่งดีๆที่มันอยู่รอบตัวดู คือยิ่งคุณไปโฟกัสว่าเฮ้ยคนนั้นคิดอย่างนี้คนนั้นพูดอย่างนั้นวันนี้คนนั้น toxic อย่างนี้อย่างงู้นงั้นอะไรเงี้ย มันก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าความสุขมันเหลือน้อยลงหาความสุขจากโต๊ะทำงานไม่ได้เลยหาความสุขจากคนรอบข้างไม่ได้เลยไม่อยากไปเจอเพื่อนที่ทำงานเลยอะไรเงี้ย คือตามหน้าไพ่ไพ่บอกว่าคุณเปลี่ยนความคิดใครไม่ได้คุณเปลี่ยนคนเหล่านั้นน่ะไม่ได้ให้มาแบบเห็นอกเห็นใจมีน้ำใจหรือว่าคิดก่อนพูดคิดก่อนทำคุณเปลี่ยนคนเหล่านั้นไม่ได้เขาก็โตมาของเขาแบบนั้นอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่คุณจัดการได้หรือว่า take care ได้คือตัวคุณเองสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณจะทำสิ่งที่คุณบอกกับตัวเองในทุกๆเช้าเวลาคุณตื่นนอนอะไรเงี้ยค่ะ คือไพ่บอกว่าความสุขมันมีอยู่ทุกที่ อยู่ที่คุณจะมองเห็นมันไหมหรือว่าจะพาตัวเองไปหาความสุขหรือเปล่านะคะ แล้วไพ่ก็บอกว่าถ้าอยากย้ายอยากเปลี่ยนน่ะในเรื่องของงานน่ะ มันมีจังหวะอยู่ตามหน้าไพ่อ่ะคือมกราพฤษภากันยานะคะเป็นช่วงของคนธาตุดินอ่ะเออเป็นช่วงแบบนั้น ไพ่บอกว่ามันมีจังหวะอยู่และยิ่งถ้าไปในช่วงที่มันอุดมสมบูรณ์คือช่วงช่วงอ่าช่วงฤดูฝนต้องพฤษภาไปต้นไปจนถึงกันยาอะไรเงี้ย มันจะเป็นช่วงฤดูกาลที่ สมบูรณ์ที่สุด ถ้าคุณได้ย้ายได้เปลี่ยนที่อยู่หรือเปลี่ยนงานในช่วงนั้นน่ะ มันก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ย้ายไปก็แบบไม่เจ็บไม่จนไม่อดไม่อยาก ประมาณเนี้ยค่ะ นั่นแหละ ดังนั้นน่ะ การที่ตอนเนี้ยคุณอยากเปลี่ยนหรือคุณจะวิ่งหนีอะไรบางอย่างอะ มัน ลองมองดูดีๆก็มันอาจจะไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงแล้วหนี หนีคน หนีปัญหา หนีไม่ได้หรอก ยังไงก็เจอนะคะ แล้วก็ นั่นแหละ ถ้าเกิดอยากย้ายอยากเปลี่ยนนะ แล้วเปลี่ยนในช่วงที่พูดไปเมื่อกี้ มันจะดีมากเลยนะ ดีต่อสุขภาพใจ ดีต่อเรื่องเงิน ดีต่อจังหวะชีวิต และทุกๆอย่างเลยดีแบบ อ่ะ จะให้ดีกว่านี้ยังไง ทั้งเงิน ทั้งความมั่นคง ทั้งแบบดูสีเหลืองทองอร่ามตามาก เออ คือ นั่นแหละ รอ รอจังหวะนิดนึง เร่งรีบไป วิ่งหนีไป นั่นก็ไม่ได้ช่วยอะไร แล้วก็ ขอไพ่ขยายเพิ่มเติมในส่วนของการ ทำยังไงให้อยู่กับปัจจุบันนี้ได้โดยที่ ไม่ทุกข์ใจ ไพ่ออกมาบอกในสิ่งที่เค้กพูดไปแล้ว คือ ในที่ทำงานน่ะ หรือว่าในที่ที่คุณไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นที่ต้องไปให้ใจใครทุกคน ไม่ได้มีทุกคนที่เขาจะแบบ คือทุกคนเขาไม่ได้น่ารักกับเรา ทุกคนเขาไม่ได้มาด้วยรอยยิ้มหรืออารมณ์ดีทุกวัน แต่เราจัดการตัวเองได้ แต่เราบังคับคนอื่นไม่ได้ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกับทุกคนในที่ทำงาน คุณไม่จำเป็นจะต้องน่ารัก หรือไป please ทุกคนในที่ทำงานไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็การไปพยายามเปลี่ยนใครหรือเปลี่ยนความคิดหรือโน้มน้าวอ่ะ มันไม่เป็นผลหรอก แค่ให้ คือแค่ขอคำแนะนำใช่ไหม ให้ทำยังไงให้คุณอยู่ได้ในตอนนี้ ให้บอกว่าให้คุณมองหาสิ่งดีๆรอบตัว พยายามหาให้เจอในทุกๆวัน เป็นเรื่องเล็กๆก็ตาม และอดทน ไม่เกิน สี่ เดือนถึง แปด เดือน สี่ถึงแปด เดือนนะคะ คุณจะได้ย้ายได้เปลี่ยน จะได้ย้าย จะได้เปลี่ยน ตามที่ตั้งใจไว้ บางคนอยากจะย้ายที่อยู่กลับไปอยู่ใกล้บ้านเกิด อะไรเงี้ย หรืออยากจะเดินทางไปต่างประเทศ บางคนอยากลาออกจากงานเพื่อไปเรียนต่ออะไรเงี้ยค่ะ จะได้ย้าย จะได้เปลี่ยน แต่แค่ไม่ใช่ตอนนี้ที่เรากำลังดูคลิปนี้อยู่ บางเรื่องอ่ะ มันถูกกำหนดไว้แล้วใช่ไหม ตามช่วงเวลา เพราะอะไร เพราะมันดีต่อตัวคุณ แล้ว ให้ถือซะว่าสถานการณ์ที่คุณเจอในตอนนี้ บัดนี้เดี๋ยวนี้เนี่ย เป็นเหมือนบทเรียนบทเรียนนึง ที่ทดสอบความอดทน ความเข้าใจ ความแบบ รอให้เป็น แล้วก็รู้จัก ปลูกพืช หวังผล ความหมายคือไม่ว่าคุณจะ ทำอะไรเพื่อตัวเองในตอนนี้ก็ตามในสิ่งที่ดี เช่น พยายามผูกมิตรกับคนที่ไม่น่าเป็นมิตรเท่าไหร่ พยายามยิ้มและพูดจาดีกับคนที่เขาก็ไม่ได้อยากจะพูดจาดีกับเรา อืม พยายาม ที่จะ ทำให้ตัวเองมีความรู้มากขึ้น พยายามทำผลงานที่ทำงานอะไรเงี้ย เพื่ออะไร เพื่อวันหนึ่งในอนาคตอะ อีกสี่เดือนถึงแปดเดือนอะ คุณจะได้เห็นผลลัพธ์ของการพยายามของตัวเอง ต่อให้คุณย้ายไปอยู่ที่อื่น ไปเรียนต่อไปทำงานไปที่อื่นนู่นนี่ คนจะยังจดจำคุณได้ว่าเฮ้ย น้องคนเนี้ย <coughs> ที่เราเคยร่วมงานด้วยอะ น้องก็ใจเย็นใจดี แล้วเขาก็แบบ ช่วยเหลือดีมากเลย คิดถึงน้องเขาจังเลย ในช่วงเทศกาลนี้น้องเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว อะไรเงี้ย คือ อยู่ให้ อยู่ให้คนอะไรนะ มันเป็นประโยคภาษาไทยอะ ที่จากไปให้คนคิดถึงอะ อยู่ให้คนรักจากให้คนคิดถึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เออ อยู่ให้คนรักจากให้คนคิดถึง หรือถ้าใครรู้ว่าคอมเมนต์บอกให้หน่อยนะ เป็นประโยคภาษาไทยนี่แหละ <coughs> ก็ประมาณนั้น เนี่ยคือคำแนะนำที่ ที่จะทำให้คุณแบบ อยู่ได้กับปัจจุบันและมีผลดีต่ออนาคตด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครเตรียมเรื่องของการไปเรียนต่อหรืออะไรเงี้ย ไพ่บอกว่าให้คุณเตรียมตัวไว้ในสิ่งที่คุณสามารถเตรียมได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือว่าความรู้ก็ตาม หรือประสบการณ์ก็ตาม บางคนต้องใช้ประสบการณ์นะ เวลาไปเรียนต่อก็ต้องสัมภาษณ์นะ เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เตรียม เตรียมในสิ่งที่เตรียมได้นะคะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะคะ คุณจะไม่ผิดหวังเมื่อคุณแบบยื่นเอกสารหรือถูกเรียกสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม แล้วไพ่ก็บอกว่า อย่าไปกังวล อันนี้น่าจะเป็นเรื่องความรักปะเนี่ย เรื่องความรัก เอิ่ม เป็นปิดท้ายเรื่องความรักนิ ความรักนิดนึงแล้วกันนะคะ อย่าไปกังวลกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น แล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ย คนที่คุณนึกถึงอ่ะ เขานอกใจคุณหรือทำอะไรไม่ดีลับหลังหรือเปล่า ไม่ เขาไม่ได้ทำอะไร เชื่อใจเขาได้นะคะ แล้วก็ ไม่ว่าคุณจะฝันร้ายหรือคุณแค่แบบคิดมากอะไรเงี้ย ก็ เนี่ยเค้กบอกคุณอยู่ว่าให้หยุดคิด ไม่ต้องไปกังวล รักก็คือรัก แต่รักด้วยใจที่เบา รักด้วยใจที่สบาย คิดถึง ห่วงหาอะไรด้วยใจที่เบาใจที่สบาย อย่า อย่าแบกให้ตัวเองหนัก อย่าแบกให้ตัวเองนอนไม่หลับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่รู้สึกสบายเนื้อสบายตัวสบายใจ เวลาคุณอยู่ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหน เพื่อนแฟนครอบครัวหรืออะไรเงี้ย มันจะนำพาไปสู่ การ หยุดความสัมพันธ์ การแยกจาก การแบบไม่อยากคุยกันอีกแล้ว การแบบไม่อยากสนิทด้วยอีกแล้วอะไรเงี้ย ดังนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกหนัก รู้สึกว่าเฮ้ยฉันแบกไว้อยู่คนเดียว ดุ๊ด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  ขอให้คุณแบบดึงสติตัวเอง ติ้ง แล้วแบบ เออ อันนี้ฉันคิดมากเกินไปว่ะ เรื่องนี้ฉันคิดมากมากเกินไป มันยังไม่เกิด พอหยุดทำอย่างอื่นดีกว่า แค่นี้เลย แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่สมมติ ห้า นาทีต่อมาคิดอีกแล้ว ก็ตึ๊บ เฮ้ย ฉันคิดมากเกินไป หยุด ทำอย่างอื่นดีกว่า พยายาม อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการแบบ สำหรับเค้กนะอันนี้สำหรับเค้กนะมันคือการดึงสติขั้นต้นว่าเฮ้ย เราต้องรู้รู้ตัวรู้ตัวเองดิว่าตอนนี้เราคิดเราทำอะไรอยู่แล้วเราควรโฟกัสสิ่งไหนอะไรที่มันยังไม่เกิดแล้วเรากังวลมันมากเกินไปเพราะเราให้ใจเราให้ความรู้สึก เราโฟกัส มากอะไรเงี้ยดังนั้นให้ดึงโฟกัสดึงความรู้สึกดึงแบบ energy กลับมาแล้วเอาไปใส่ในอย่างอื่นที่มีประโยชน์เช่น เตรียมตัวเรื่องงานออกกำลังกายสร้างซิกแพคอะไรเงี้ยเออเอาไอ้ที่ที่เราถนัดนะคะเอาไปปรับใช้ตามที่เราถนัด แล้วก็ขอให้รู้ไว้ว่าคนที่คุณนึกถึงอ่ะที่คุณเครียดๆอยู่ถ้าคุณแบบมี energy แบบนี้ที่เคยพูดไปว่าแบบคุณเครียดคุณคิดมากอยู่ว่ามีคนทำอะไรลับหลังไหมนู่นนี่อ่ะคือขอให้รู้ไว้ว่าตัวไกลแต่ใจไม่เคยห่างนะ ตัวไกลใจไม่เคยห่างแม้ไม่ได้พบไม่ได้เจอก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปปันใจให้คนอื่นนะคะแล้วก็ใครที่ ใครที่รอคอยแบบเหมือนแบบ อยากเจอหรือว่าหรือว่าขอมีแฟนหน่อยได้ไหมอยากเจอคนที่เข้ามาแล้วใจฟูอะไรเงี้ยลองลุ้นเดือนมิถุนากับ มิถุนาธันวากรกฎานะคะเคไม่รู้ว่าคุณดูคลิปนี้ตอนไหน แต่ถ้าใครยังโสดหรือไม่โสดก็ตามแล้วรออะไรบางอย่างรอเรื่องคนรอเรื่องความรักเออ มิถุนาธันวากรกฎานะคะมันจะเป็นช่วงที่ significant จะมีคนเข้ามาหรือว่าเรารอใครเข้ามาหาอะไรเงี้ยก็ ก็มันจะเป็นช่วงนั้นนั่นเองนะคะก็เรื่องราววันนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ เป็นกำลังใจให้นะใครที่เจอสถานการณ์ที่มัน toxic หรือรู้สึกว่าเราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันหรือว่าคนรอบข้างได้เลยอะไรเงี้ยดังนั้นคนที่เราควบคุมได้ take care ได้ดูแลได้ ทำให้มีความสุขได้ก็คือตัวเราเอง ตัวเราเองเลยอะไรเงี้ยอืม ประมาณนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย